สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องตอเตยทางหลวงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ แล้วก็มาทำคลิปเล่น <laughs> ก็ ไม่ได้แตะ YouTube ไม่ได้ลง YouTube มานี่หลายวันแล้วค่ะ ไปถ่ายคลิปดองไว้ประมาณ 3-4 คลิปแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอาลงสักทีนะคะ วันนี้เตยก็จะมา รีวิวรถในสต็อกอู่ของเตยนะคะ มีทั้งหมด 3 คันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ในนี้มันมี 2 แต่ว่ามันมี 3 คันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่า มีคันไหนบ้างนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเจ้าของนะคะ ทุกคนยังไม่มีเจ้าของสักคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ แรกนะคะจะเป็นแคนเตอร์115นะคะคันนี้เพิ่งล้างเสร็จนะคะ ยังไม่ประกอบเตยเพิ่งขัดเงาเสร็จเดี๋ยวเตยจะเอาให้ดู ชุบ นี่นะคะคันนี้นะคะก็ยังไม่ได้ใส่เบาะยังไม่ได้อะไรเลยนะคะเพิ่งล้างเสร็จนะคะคันนี้ทุกคน ก็นี่นะคะ สภาพก็ยังดียังพอใช้งานได้นะคะ ส่วนมากแถวนี้ค่ะ เขาจะไม่ค่อยเล่นรถใหม่กันเขาเล่นแบบว่าสภาพดีไปอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสภาพดีแล้วก็ใช้งานได้นะคะ เขาจะเน้นเครื่องไม่เน้นสวยเนาะ ค่ะทุกคน เราก็ ขัดเงาไปนะคะ อันนี้เราก็ขัดเงาไปแล้วนะคะ ก็ จบแล้วนะคะ1คันจะเป็นแคนเตอร์115นะคะ ก็มีแอร์นะคะทุกคนเครื่องก็คัสซีสวยเลยคันนี้นะคะ ก็ นี่ค่ะดำอะไรก็ล้างออกให้หมดแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีดินไม่มีอะไรกระบะก็เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นรถเก่าเนาะแต่ว่าเขาเน้นใช้งานค่ะ ส่งตรงจากเหนือค่ะทุกคนใครสนใจดูรถนะคะ ก็มาดูได้ที่อุบลนะคะ คันที่2นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยฮีโน่นะคะ ไม่รู้ว่ากี่แรงนะ ประมาณ117มั้งไม่117ก็100เท่าไหร่นี่แหละค่ะแต่ก็จำไม่ได้ อันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คัสซีก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ เครื่อง ก็เป็นเช่นนี้นะคะ ก็จากเชียงรายเหมือนกันนะคะคันนี้ ก็กระบะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็คนรับสภาพได้ราคาก็ไม่เกิน35 350,000แต่ว่าก็ราคามันอาจจะอยู่ที่34 33ก็ได้นะคะทุกคน ก็ ราคานี้ คือคุ้มอ่ะทุกคนบอกคือแบบ เดี๋ยวเตยเปิดข้างในให้ดู แต่ไม่รู้ว่าเปิดได้ไหม ทุกคนเตยเปิดไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น หัวแคปนะคะ เป็นฮีโน่ค่ะ เจ้าซีไฮเทคของเรานะคะ คันนี้ 185 แรงค่ะทุกคน แอร์เย็นเจี๊ยบเลย คันนี้ เป็นเครื่องแบบ ใหญ่บืนเลยนะคะ คือ ทุกคนเคยได้ยินเสียง รถ10 ล้อได้ไหม เทรลเลอร์ที่เตยเอาไว้บรรทุกรถแบ็คโฮค่ะทุกคน เสียงนั้นคือแบบ10 ล้อเลยนะ นี่ก็จะเป็นด้านในนะคะ ด้านข้างในรถนะคะ ก็คือ แบบข้างในนี้คือแบบใหญ่หัวมันใหญ่มากอะทุกคน คือนั่งได้เป็น10กว่าคนน่ะ นะคะ ก็นี่ก็คือใหม่หมดเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบ ลูกค้ามาลองรถนะทุกคน นึกว่าเขาจะเอาเขาก็มาลองแค่มาดูเฉยๆ แต่ว่ายังไม่มีเจ้าของสักคันหนึ่งนะคะ ก็สภาพเป็นหัวแคปนะคะ เป็น 185 แรงนะคะตัวนี้ ก็เมื่อวานลูกค้ามาดูประมาณ 3 เจ้าอะทุกคน 3 รอบ เช้าเที่ยงเย็น นะคะคันนี้ ก็สภาพสวยๆอะทุกคน อันนี้คือแบบ เดิมๆที่ซื้อมาเลยนะ ไม่ได้เอามาอะไร แค่เอามาล้างแล้วก็ เอามาทำไฟแล้วก็ เช็คสภาพนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่ารถเขาไม่ค่อยได้ใช้งาน แค่แบบ เอาไว้บรรทุกแบบ ทางเหนือทุกคนมันจะเหนือ เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ นะคะ ก็นี่นะคะ มีหลายคนสนใจ รุ่นนี้มาก คนมาดูมาก แต่ว่ายังไม่มีเจ้าของนะคะ ราคานี้ก็ 52 นะคะ ก็ต่อรองได้นะคะ คือ ไม่รู้ว่ามันแพงหรือว่าไง แต่ว่าสภาพราคานี้ก็คือโอเคแล้วนะ คือแบบ มัน ตกแต่งอะไรให้หมดเลย เตยมาซื้อเบาะซื้ออะไรให้ใหม่ แล้วก็ทำทุกอย่างเลย แม้ตั้งแต่ล้างยันแบบ ล้างก็ประมาณ 2 วันเสร็จ <laughs> นะคะรถในสต็อกเตยก็มี3คันที่จริงมี7คันนะคะก็ ขายไปแล้ว1คันก็ขายไปแล้ว2คัน ก็2คันก็ยังไม่ได้เอาลงมายังไม่ได้เอามาที่ไว้ที่บ้านนะคะเยอะเลย ก็ขายไป ก็เยอะเยอะมาก ขายไปเยอะกว่า2คันอีกประมาณ4คันและ เดือนนี้ขายไปเยอะมากแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าคือแบบลูกค้าสนใจมาก ส่วนมากจะขายพวกขายดีก็จะมี115กับ115กับ117นะคะที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็มาดูได้ที่บ้านเตยเลยนะคะ ก็บ้านกำลังทำนะคะอันนี้ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ บ้านเตยกำลังทำนะคะก็ อันนั้นก็จะเป็นหน้าบ้านเดี๋ยวพาไปดู ก็จะทำเป็นออฟฟิศข้างหน้าตรงนี้จะเป็นออฟฟิศนะคะประตูหน้าต่าง เราจะใส่กระจกตรงนี้นะคะแบบเลื่อนแบบ แบบเลื่อนได้นั่นแหละทุกคน วอลล่าและเดบัต ก็มี3ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องครัวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เตยจะมารีวิวให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ รถประจำตำแหน่งนะคะ <laughs> ก็มี3คันนะคะลูกค้าคนไหนสนใจนะคะก็ ทักเฟซเตยมาได้เลยนะคะก็ฉันที่สาสีสุขเดี๋ยวเตยจะขึ้นไว้ให้นะคะหรือ พิมพ์คำว่าตอเตยทางหลวงมันก็ขึ้นให้นะคะเตยเพิ่งเปลี่ยนชื่อว่าสัน ชื่อเฟซนะคะไป เมื่ออาทิตย์ก่อน ทุกคนไม่มีใครจำเตยได้เลยเพราะว่าเตยเปลี่ยนชื่อเฟซ อันนี้ก็จะเป็นแคนเตอร์มิตซูนะคะ115 <coughs> อันนี้ก็จะเหลือใส่แค่เบาะนะคะแล้วก็กันชนข้างหน้า ทุกอย่างปกติหมดนะคะก็เหลือแค่ใส่เบาะใส่กันชนนะคะเราซื้อเบาะซื้อกันชนมาเปลี่ยนให้ใหม่เลยกันชนเก่าเราไม่ใส่นะคะอันนี้ก็คือ กันชนใหม่ไม่ใช่ใหม่หรอกใหม่มั้ง น่าจะใหม่แหละ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ จบ คลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเดี๋ยววันหน้าเตยจะมารีวิวให้ใหม่นะคะซึ่งมันเย็นแล้วค่ะทุกคนมันมืดแล้วทุกคนดูดิ เหมือนฝนจะตกอ่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย